ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
พิธีเปิดงานลานคนเมืองคนเมืองผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษานะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็ขอ กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างสูงครับขอเรียนเชิญครับ ขอสวัสดีครับในนามของทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็ขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านครับ พูดนะครับเดี๋ยวให้ท่านได้นั่งพักผ่อนสักเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญท่าน ร่วมเป็นสักขีพยานร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับโดยการตัดริบบิ้นนะครับ ขอพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนหลายๆแขนงนะครับที่ให้ความสนใจและมาร่วมทำข่าวในส่วนของการประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับก็ขออนุญาตแจ้งกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขณะนี้ผู้ที่รับชมผ่านการถ่ายทอดสดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าคนนะครับ สามหมื่น กว่าคนยอดแสดงความคิดเห็นเยอะมากแอดมินบอกว่าแคปหน้าจอไม่ทันแอดมินแคปหน้าจอในส่วนของการรับการแสดงความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านไม่ทันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของแสดงความชื่นชมสำหรับศักยภาพของทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานำโดยท่านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาณโอกาสนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็ได้เดินทางมาถึงแล้วโอกาสนี้ก็จะขออนุญาตนำเรียนท่านได้ ร่วมเป็นประธานครับสำหรับในส่วนของการตัดริบบิ้นในพิธีเปิดงานลานคนเมืองผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษาณโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้ว่านะครับราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับบริเวณที่ ด้านหน้าของเวทีนะครับและขอเรียนเชิญท่านดรชมพูนุช บัวบางสอนนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครก็ขอเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการทวีศักดิ์คิ้วทองนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครและขอเรียนเชิญนะครับท่านวรวิทย์เจธนากูลนะครับกรรมการบริหารนะครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนก็ขอเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าราชการ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและขอเรียนเชิญท่านผอ.นับรุจิราภูเจริญและขอเรียนเชิญท่านผอ.รับสาริสาพิชัยเลิศท่านผู้อำนวยการนะครับวิทยาลัยการธนบุรีและก็ขอเรียนเชิญท่าน ผู้ช่วยนะครับผู้อำนวยการนะครับสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครท่านผอ.สุวรรณาลิ้นทองนะครับและท่านผู้บริหารนะครับที่มีโอกาสนะครับโอกาสนี้เดี๋ยวขอให้ช่างภาพได้ทำการบันทึกแล้วก็ให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขณะนี้หลายๆท่านถามว่าก่อนที่เราจะตัดเราจะขออนุญาตนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพเตรียมความพร้อมนะครับให้ช่างภาพเตรียมความพร้อมนะครับและจะขออนุญาตนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทุกท่านครับที่อยู่ตรงหน้าเวทีตรงนี้และผู้อยู่ทางบ้านนะครับขอให้ทุกท่านช่วยนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมเพรียงกันนะครับและท่านประธานนับในวันนี้ทั้งสองท่านที่เป็นประธานร่วมจะตัดริบบิ้นและให้เราปรบมือดังๆนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งตับเป๊บแล้วสำหรับพิธีเปิดของเสียงปรบมือดังนะครับสำหรับที่จะเปิดงานลานคนเมืองผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษาในครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านประธานนะครับในพิธีท่านดรสมนุษย์ บัวบางสอนท่านผู้บริการสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์และท่านผู้บริหารหลายๆท่านนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านบันทึกภาพร่วมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพสื่อมวลชนได้บันทึกภาพสักเล็กน้อยนะครับ ถือว่าวันนี้เพจนี้เป็นหมายอันดีนะครับขออนุญาตนะครับในเมื่อที่ทางอาชีวะเป็นผู้จัดงานทำท่าสโลแกนอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติครับมือขวาทำตัวถูนะครับไว้ที่อกซ้ายนิ้วชี้ ทะแยงขึ้นสู่ท้องฟ้าบ่งบอกศักยภาพของอาชีวศึกษาของเรานะครับไว้ที่อกซ้ายครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนำเรียนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ท่าที่เห็นคือเป็นท่าของอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติครับ ครับแล้วโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผอ.ทวีศักดิ์คิ้วทองนะครับได้มอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่าน ดร.ชมนุช บัวบางสอนและก็ท่านผู้ว่านะครับ ราชการกรุงเทพมหานครนะครับขอเรียนเชิญครับ แล้วก็ขอโอกาสนะครับนี้คุณหนึ่งนะครับจาก จากองค์ชมรมองค์พระพิฆเนศนะครับขอเรียนเชิญคุณหนึ่งครับ ขอเรียนเชิญคุณหนึ่ง เห็นว่าคุณหนึ่งมีของที่ระลึก <laughs> มอบให้กับท่านผู้บริหารของเรานะครับขออนุญาตคุณหนึ่งนะครับขอขอบพระคุณไปอย่างสูงที่คุณหนึ่งอยู่เบื้องหลังสำหรับในส่วนของการจัดเวทีในครั้งนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ นะครับเดี๋ยวทางคุณหนึ่งนะครับประธานชมรมองค์พระพิฆเนศนะครับจะมีของที่ระลึกนะครับในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผู้ของอาชีวะนะครับมามอบให้กับท่านผู้บริหารท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญครับ